สวัสดีค่ะ ชื่อหลิงหลิงค่ะ ตอนนี้ก็โสดอยู่ <laughs> ล้อเล่น ตอนนี้นะคะช่วยงานกิจการของเฮียนะคะ ค่ะ ก็ตอนที่ตื่นจากการผ่าตัดมาก็ไม่มีอาการเจ็บเลยค่ะ มีแค่แบบมึนๆยาสลบค่ะ ก็จะแบบยังพูดไม่รู้เรื่อง เพราะว่าพันพันหน้าเป็นมัมมี่อยู่ค่ะ ก็ฟันเหยินนะคะ แล้วก็คางถอยไปด้านหลังค่ะ มีปัญหาด้านการสบฟัน การเคี้ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะรูปหน้าก็ไม่ไม่ดีด้วยค่ะ เคยจัดฟันมาแล้วรอบหนึ่งอะค่ะ แล้วก็ไม่สามารถแก้ปัญหาได้ตรงจุดเลยทำการจัดฟันรอบสอง คุณหมอได้แนะนำว่าให้จัดฟันร่วมกับผ่าตัดขากรรไกรค่ะ ก็เลยมาที่ทศแพทย์คลินิกค่ะ เพราะว่าคุณหมอมีความเชี่ยวชาญค่ะ ค่ะสำหรับใครที่มีปัญหาแบบเดียวกับหนูนะคะ ก็มาผ่าตัดที่นี่ได้นะคะ หมอมือเบามากจริงๆ เจ็บน้อยกว่าผ่าฟันคุดค่ะ เพราะว่าตัวของหนูช้ำน้อยมาก ช้ำแค่แบบตรงนี้นิดเดียว แต่ตอนผ่าฟันคุดหนูจะช้ำเยอะกว่าค่ะ ในความรู้สึกหนูหนูคิดว่าเออเจ็บน้อยกว่าผ่าฟันคุด ก็สุดท้ายนี้นะคะ ฝากคนเข้ามาจีบหน่อยค่ะโสดมานานแล้ว <laughs> เดี๋ยวให้พี่เขาไปไอจีให้นะคะเฮ้ยนิ้วนิ้ว